อัสสลามุอะลัยกุม มันฮะบัน สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งในรายการ ใครก็พูดอาหรับได้ ตอนนี้ขอนำเสนอการพูดขอบคุณ เชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
ขอบคุณ شكرا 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 لك شكرا لك أشكرك أشكرك ขอบคุณมาก شكرا جزيلا شكرا جزيلا شكرا كثيرا شكرا كثيرا
ครับ จากประโยคตัวอย่างทั้งหมด ท่านผู้ชมสามารถใช้ประโยคใดก็ได้ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน กระผมขอลาทุกท่านไปก่อน วัสสลามุอะลัยกุม